นั้นแล้วก็ในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็อู่รถจะมาซื้อที่ศรีสยามนะครับแล้วก็เมื่อก่อนตรงนั้นจอดได้ครับจอดได้แต่ณปัจจุบันเนี่ยพอมันจอดไม่ได้ปุ๊บเนี่ยผมใช้เวียนนะใช้ระบบยูเทิร์นพอไม่มีที่จอดปุ๊บผมก็ต้องไปยูเทิร์นว่าโทรแล้วกลับมาใหม่ผมจะยูเนี่ยบางทียูเป็นครึ่งชั่วโมงเลยนะเพราะว่าเรามาไม่ทันเขาไงมันก็เป็นปัญหาครับมันทำให้รถแบบมันคือรถคนมาเนี่ยบางทีมาไกลๆนะมาจากต่างอำเภอด้วยซ้ำต้องมาซื้อที่สยามเพราะสยามเนี่ยถือว่าเป็นร้านอันดับหนึ่งของฉะเชิงเทราที่ขายอะไหล่ครบมีทุกอย่าง คิดเล่นออกบอกศรีสยามมีทุกอย่างฮะจริงๆเขาจะมีบริการส่งด้วยนะแต่เขาจะส่งในพื้นที่ใกล้เคียงถ้าไกลๆเนี่ยเขาจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปติดไอ้ล้มลุกตรงเนี้ยผมบอกแล้วปัญหาเกิดมากมายเพราะว่าตรงนั้นแหละรถจอดได้เป็น10 คันเลยนะไอ้10 กว่าคันเนี่ยมันจอดไม่ได้พอจอดไม่ได้มันต้องเวียนฮะเวียนนะครับเพราะฉะนั้น ผมมองว่าตอนนี้น่าจะออกแต่พอออกปุ๊บเนี่ยต้องไปคุยกับทางผู้ประกอบการนั้นด้วย